W I G NAGA เด็กหนุ่มจากลาวที่กลายเป็นตัวแทนประเทศ ในโลกของฟุตบอล เยาวชนคือรากฐาน และในสปปลาว ทีมหนึ่งกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความฝันไม่มีขอบเขต พวกเขาคือ W I G NAGA ทีมฟุตบอลเยาวชนจากลาวทีมนี้ ไม่ได้เริ่มต้นจากสนามหญ้าสีเขียวสมบูรณ์ หรือสนามซ้อมระดับโลก แต่พวกเขาเริ่มจากความรักในลูกหนัง ความตั้งใจในทุกเช้าเย็น และความฝันที่ไม่เคยหายไปแม้วันไหนจะล้มเหลว W I G NAGA คือทีมเยาวชนที่รวมเด็กหนุ่มหัวใจนักสู้ แม้แต่ยังเด็ก แต่พวกเขาเล่นกันด้วยหัวใจที่เกินวัย มีระเบียบวินัย ซ้อมหนัก และเชื่อมั่นในกันและกัน ไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่แค่ไหน พวกเขาไม่เคยถอย และวันนี้พวกเขาทำได้ W I G NAGA ได้กลายเป็นตัวแทนของสปปลาว ในการแข่งขันระดับต่างประเทศ โอกาสที่ไม่ได้มาง่ายๆ แต่มาจากหยาดเหงื่อหลายร้อยวัน และความพยายามนับไม่ถ้วน จุดเด่นของทีมนี้คืออะไร สิ่งที่น่าชื่นชมของ W I G NAGA ไม่ใช่แค่ทักษะในสนาม แต่คือทีมเวิร์กและจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ใช่แค่เล่นบอลเก่ง แต่พวกเขาเล่นเพื่อกันและกัน เล่นเพื่อทีม และเล่นเพื่อชาติ แท็กติกที่ทีมใช้ ผู้ฝึกสอนของ W I G NAGA เน้นการครองบอลอย่างชาญฉลาด จังหวะเปลี่ยนเกมเร็ว เน้นเกมรุกแบบ direct และการ pressing แบบกลุ่ม เด็กๆทุกคนรู้หน้าที่ของตน รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเติม เมื่อไหร่ต้องถอย เป็นการเล่นที่เกินอายะจริงๆ ในเวทีนานาชาติ พวกเขาอาจเป็นทีมเล็กในสายตาคนอื่น แต่ในหัวใจของคนลาว พวกเขาคือความหวัง คือแรงบันดาลใจให้เด็กทั่วประเทศกล้าฝัน และเชื่อว่าแค่เรามุ่งมั่น เราก็ไปได้ไกล และนี่คือ W I G NAGA เด็กหนุ่มจากลาว ที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการฟุตบอลเยาวชน